猫妈妈搬家 แม่แมวย้ายบ้าน 猫妈妈在山谷的另一边买了新家。她抓来老鼠，先让六个女儿吃饱了，然后就准备上谷上路搬家。แม่แมวซื้อบ้านใหม่อยู่อีกฟากหนึ่งของหุบเขา เธอให้อาหารลูกสาวทั้งหกตัว จากนั้นเธอก็พร้อมที่จะย้ายบ้าน 他们一路走啊走啊，快到中午的时候，他们就在附近的泉水边停下来休息。พวกเขาเดินไปจนสุดทางเดิน และเมื่อใกล้เที่ยง พวกเขาก็หยุดพักผ่อนที่น้ำพุบริเวณนั้น 这时，猴先生带着他的儿子从山谷那边走过来。他问：“什么时候能赶到他的新家？”ในเวลานี้ คุณลิงพาลูกชายเดินออกมาจากหุบเขา แม่แมวถามว่า เมื่อไรฉันจะไปถึงบ้านใหม่ของฉัน 猴先生告诉他：“你们已经走了一半的路程了，剩下的路程都是山路。”คุณลิงบอกเธอว่า คุณเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ทางที่เหลือเป็นถนนบนภูเขา 猫妈妈对六个猫女儿说：“孩子们，休息好了，我们开始赶路吧。”แม่แมวพูดกับลูกสาวทั้งหกว่า ลูกๆพักผ่อนเสร็จแล้ว พวกเรามาเดินทางกันเลย 猫妈妈说：“走得越快，到得越早。”แม่แมวพูดว่า ยิ่งเดินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งถึงเร็วเท่านั้น ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ